ต้องกะระยะเองให้เป็น เหมยขยับไปที่นั้นออก
ไป
เดี๋ยวก็กระทืบเจ็บขาอีก
ไม่ได้มันล็อก
ล็อกอีก
ไปซอกะระยะให้เป็น วันนี้ต้องถีบ ให้ได้ ไม่ต้องยั้ง เข้าใจไหม
เข่า
ถ้าจะต้องถีบหน้าคุณอาก็แกก็ต้องรู้ว่าต้องยืนตรงไหน
สาม step ล่างกลางบน ฟังเพลงสติอยู่ที่เพลงไม่ใช่อยู่ที่เพื่อน ตาไม่ต้องไปมองเพื่อน
ไม่มีกระจกแล้ว
ใช้สมองที่มีในหัวเนี่ยเอามาให้หมด เตรียม
เซต เซต เซต
เอาคน
เซต
เมย์ไม่มองมั่วซั่วแล้ว
ใครเปิด
เอาเหมือนจริงเลย
แถวยศ ขวาหัน หนึ่งสอง
อย่าย่ำไกลพื้นที่น้อยแล้วก็ต้องกะระยะ
ขึ้นได้อีกนิดนึง ไม่หา
แต่มองคู่ตัวเองด้วย
ขาที่
ตบดังๆเออให้มันดังที่สุด
พูดดังได้ใช่ไหม พูดดังได้ใช่ไหมไปเลยโรงเรียนบ้านคลองพร้าว
เอามาซ้อมจริงเลย
โรงเรียนบ้านคลองพร้าวทำความเคารพทำความเคารพ
เอาตามเพลง สติอยู่เพลง หน้าจริงจัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
เออไม่พร้อมเลย
อะระหะโต สัมมา
สติอยู่กับเพลงฟังเพลง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
บอกไงหันด้านไหนอยู่ตรงนั้นพร้อมกัน
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ว้าว ถ้าเพลงมันยังไม่จบก็อยู่กับนี้ไปก่อน
เดี๋ยวเอาใดมาด้วย อย่าช้าบอกเพื่อน
ฟังเพลง ไม่ได้
แถวแถว
ฟังเพลงดี ไปต่อ
ปวดไข่เนี่ย
ค้างก่อน ออก หลายรอบแล้ว เด็กที่หลายตอนหลังตอนอยากอยากทรมานกันเลยนะ
กู กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้เป็นโอรสของพระปิยมหาราช ขอประกาศ ให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตแลกไว้ ไออีมันผู้ใด คิดชั่วร้ายทำลายแผ่นดิน ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริต ก่อเกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่กู จะสั่งทหารผลาญสิ้นทั้งโคตรให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกู
พร้อมกันทุกคนมองหน้า มองมา
เราเรียน อะไร
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกคึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสกัด ฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตย
โอ้โห คนละปรับสองปรับ เออ ไม่มีความ
กลับหลังหัน
ตลก